สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายกันนะคะ สี่ทุ่มคือวันศุกร์ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับเราสองคนเช่นเคยเลยค่ะ คุณแพน ณทิประดา และดิฉัน แนส ทิคัมพรค่ะ
ค่ำคืนนี้นะคะเป็นวันพิเศษของทางสหรัฐอเมริกาค่ะที่จะมีการเฉลิมฉลองวันชาติกันนะคะซึ่งในวันนี้ค่ะทางด้านของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็จะใช้เป็นโอกาสในการประกาศความสำเร็จในการทำงานในช่วงที่ผ่านมาด้วยนะคะและหนึ่งในนั้นก็คือการผ่านร่างกฎหมายสำคัญ
ค่ะ
One Big Beautiful Bill ค่ะเพื่อที่จะเดินหน้าเศรษฐกิจซึ่งถือว่าเป็นร่างกฎหมายครั้งประวัติศาสตร์เลยนะคะที่จะมีการลงนามในช่วงเวลาตีสี่ของคืนวันนี้ค่ะ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เริ่มต้นกิจกรรมเฉลิมฉลองครบรอบ สองร้อยห้าสิบ ปีการก่อตั้งประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยการเดินทางเยือนรัฐไอโอวาพบปะฐานเสียงสำคัญที่มีส่วนให้เขาคว้าชัยชนะในการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีในสมัยที่สองโดยมีกำหนดขึ้นเวทีกล่าวสุนทรพจน์ในบรรยากาศแบบหาเสียงที่ลานไอโอวาสเตทแฟร์กราวด์ที่เมืองดิมอยน์ การเดินทางเยือนไอโอวาในครั้งนี้ค่ะมีขึ้นไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่สภาผู้แทนราษฎรลงมติผ่านร่างกฎหมายลดหย่อนภาษีและเพิ่มการใช้จ่ายวงเงินหลายล้านล้านดอลลาร์ในคืนนี้ที่จะถูกส่งไปให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ลงนามบังคับใช้เป็นกฎหมายตามเวลาสหรัฐก็คือ สิบเจ็ดนาฬิกาซึ่งถือได้ว่าตรงกับเวลาตีสี่ในวันเสาร์ ห้า กรกฎาคมตามเวลาของไทยนะคะ การผ่านร่างดังกล่าวถือเป็นการประกาศชัยชนะครั้งสำคัญค่ะที่จะทำให้ประธานาธิบดีทรัมป์มีเงินทุนที่ใช้สำหรับการปราบปรามการเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย อีกทั้งทำให้การปรับลดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาและนิติบุคคลที่ริเริ่มไว้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีผลบังคับใช้อย่างถาวรและดำเนินมาตรการลดหย่อนภาษีครั้งใหม่นี้เป็นไปตามที่เขาได้หาเสียงเอาไว้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ก็มีความเสี่ยงที่จะทำให้หนี้สาธารณะของสหรัฐนั้นเพิ่มขึ้น สามจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์จากหนี้ปัจจุบันที่อยู่ที่ระดับ สามสิบหกจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์ค่ะ
สำคัญมากนะคะสำหรับ One Big Beautiful Bill หรือว่ากฎหมายที่จะมาลดภาษีแล้วก็เพิ่มรายจ่ายให้กับรัฐบาลสหรัฐในครั้งนี้ เพราะว่าหลายฝ่ายกังวลค่ะว่ามันจะมีผลไหมกับเรื่องของภาระการเงินการคลังของทางสหรัฐด้วยนะคะซึ่งตอนนี้เองก็ถือว่ามีหนี้ในระดับที่พุ่งสูงสุดด้วยค่ะและนอกจากเรื่องของการลงนามกฎหมายแล้วนะคะอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่จะเกิดขึ้นสำหรับวันชาติสหรัฐในครั้งนี้นะคะคือการที่ประธานาธิบดีทรัมป์ค่ะจะส่งจดหมายนะคะไปยังประเทศคู่ค้าต่างๆทั่วโลกกว่า หนึ่งร้อย ประเทศค่ะจะเป็นการเคาะเรทภาษีให้เลยนะคะว่าสหรัฐนั้นจะคิดเท่าไหร่เนื่องจากให้ทันก่อนเดดไลน์ เก้า กรกฎาคมนี้ค่ะโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวค่ะก่อนจะขึ้นเครื่องบิน Air Force One นะคะบอกว่า รัฐบาลสหรัฐนั้นอาจเริ่มส่งจดหมายแจ้งรายละเอียดนะคะอัตราภาษีศุลกากรตอบโต้ หรือว่า reciprocal tariff ฉบับใหม่ไปยังประเทศคู่ค้าในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ ขณะที่เส้นตายสำคัญของการเจรจาการค้านั้นกำลังใกล้เข้ามาแล้วค่ะ โดยประธานาธิบดีทรัมป์นั้นบอกนะคะว่ามันง่ายกว่ากันเยอะมาก เราต้องรับมือกับมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประเทศ เขาแค่อยากจะส่งจดหมายบอกนะคะว่านี่แหละคือจำนวนเงินนะที่คุณต้องจ่าย ถ้าอยากทำธุรกิจกับสหรัฐ แล้วก็เสริมด้วยนะคะว่าเขาอยากทำข้อตกลงที่เรียบง่าย แบบที่สามารถควบคุมและบริหารจัดการได้เองค่ะ ขณะที่สกอตต์เบเซนต์เองนะคะรัฐมนตรีกระทรวงการคลังสหรัฐค่ะ ก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าข้อตกลงการค้ากับญี่ปุ่นนั้นไม่น่าจะบรรลุได้ในเร็ววันนี้นะคะ เนื่องจากข้อจำกัดทางการเมืองภายในประเทศ ก่อนการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาของญี่ปุ่นในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ค่ะ เบเซนต์ยังเปิดเผยด้วยนะคะว่ารัฐบาลสหรัฐนั้นอาจกำหนดอัตราภาษีตอบโต้ขั้นต่ำที่ระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับราวๆ หนึ่งร้อย ประเทศ แล้วก็หวังนะคะว่าจะเกิดข้อตกลงมากมายก่อนถึงเส้นตายค่ะ ขณะที่ทางเออร์ซูลา ฟอนเดอร์เลเยนประธานคณะกรรมาธิการยุโรปหรือว่า อี ซี ค่ะ เปิดเผยนะคะบอกว่าสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู พร้อมทำข้อตกลงกับสหรัฐอเมริกา เพื่อคลี่คลายข้อพิพาทเรื่องภาษีที่ยืดเยื้อมานาน แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ เธอก็เน้นย้ำค่ะบอกว่า อี ยู เองก็เตรียมพร้อมรับมือกับความเป็นไปได้ที่การเจรจานั้นอาจไม่เป็นผลสำเร็จ เพื่อมาปกป้องผลประโยชน์ของทางยุโรปด้วยค่ะ
ไปติดตามกันที่ความเคลื่อนไหวของสินทรัพย์ต่างๆกันบ้างนะคะที่ตอบรับกับเรื่องราวของภาวะเศรษฐกิจที่แตกต่างกันไปไปดูกันที่มุมมองค่ะเกี่ยวกับทิศทางอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐนะคะที่ล่าสุดนั้นทางด้านของ โกลด์แมนแซค ค่ะได้มีการปรับเพิ่มโอกาสในการลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นโดยเป็นการปรับลดคาดการณ์อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐลงค่ะ โกลด์แมนแซค ค่ะได้ปรับลดคาดการณ์อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐคาดว่าณสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สอง ปี จะอยู่ที่ สามจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่ สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ และอายุ สิบ ปีจะอยู่ที่ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการคาดการณ์ครั้งนี้มีขึ้นก่อนที่สหรัฐอเมริกาจะเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่แข็งแกร่งเกินคาดค่ะ ซึ่งมีโอกาสจะลดทอนโอกาสในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะคะแต่โกลด์แมนแซคยืนยันว่าสาเหตุของความแข็งแกร่งนั้นมาจากการจ้างงานในภาครัฐที่สูงเกินไป นอกจากนี้ค่ะได้มีการประเมินว่ามีความเป็นไปได้มากขึ้นที่ธนาคารกลางสหรัฐนั้นจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเวลาที่เร็วกว่าที่คาดการณ์โดยอาจจะปรับลดในช่วงเดือนกันยายน ตุลาคม และก็ธันวาคม จากเดิมที่คาดว่าอาจจะลดเพียงแค่ครั้งเดียวในปีนี้ ส่วนทางด้านของทิศทางราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกเองค่ะมีมุมมองเชิงบวกจากบาร์เคลย์นะคะที่ระบุบอกว่าแนวโน้มของราคาน้ำมันดิบเบรนท์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นมีโอกาสขยับเป้าสู่ระดับ เจ็ดสิบสอง ดอลลาร์ต่อบาร์เรลและปรับเป้าสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขึ้น สิบ ดอลลาร์เป็น เจ็ดสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะ โดยให้เหตุผลว่าแนวโน้มอุปสงค์ที่แข็งแรงเกินคาดรวมไปถึงการเพิ่มคาดการณ์การเติบโตของอุปสงค์โลกนะคะเพิ่มขึ้นต่อวันเนี่ยจะอยู่ที่ สองแสนหกหมื่น บาร์เรลต่อวันซึ่งส่วนใหญ่มาจากกลุ่ม โอ อี ซี ดี ที่มีอุปสงค์แข็งแกร่งกว่าที่คาดการเอาไว้ค่ะ
ไปต่อกันที่เกาหลีใต้ค่ะดูเรื่องของการเทรดเงินกันบ้างนะคะเกาหลีใต้มีการกระตุ้นค่ะให้มีการซื้อขายเงินวอนในช่วงเวลาทำการมากขึ้นนะคะเพราะว่าทางการนั้นมีการแถลงบอกว่าตั้งเป้าค่ะอยากให้เกาหลีใต้นั้นกลายมาเป็นตลาดพัฒนาแล้วค่ะกระทรวงการคลังของเกาหลีใต้แถลงวันนี้เลยค่ะบอกว่าออกมาตรการใหม่นะคะเพื่อกระตุ้นการซื้อขายเงินวอนในช่วงขยายเวลาทำการค่ะหลังจากที่ปฏิรูปตลาดปริวัติเงินตรามาครบหนึ่งปีแล้วนะคะมีเป้าหมายเพื่อมาปลดล็อกอุปสรรคและผลักดันประเทศสู่การเป็นตลาดที่พัฒนาแล้วตามเกณฑ์ของ เอ็ม เอส ซี ไอ ค่ะซึ่งมาตรการใหม่นี้นะคะจะกำหนดให้สถาบันการเงินต่างชาติที่จดทะเบียน อาร์ เอฟ ไอ ต้องมียอดซื้อขายเฉลี่ยต่อปีอย่างน้อย หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐและพร้อมกันนี้ค่ะได้ขยายเวลาการยกเว้นข้อบังคับด้านการแรงงานออกไปอีก หก เดือนจนถึงสิ้นปีนี้ซึ่งเกณฑ์ยอดซื้อขาย หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์นะคะจะมีการทบทวนทุกๆ สาม ปีค่ะโดยก่อนหน้านี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคลังนะคะก็เพิ่งเปิดเผยค่ะบอกว่ารัฐบาลนั้นมีแผนจัดตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจเพื่อผลักดันสถานะดังกล่าวซึ่งหลังจากที่ เอ็ม เอส ซี ไอ ผู้จัดทำดัชนีระดับโลกระบุในการทบทวนประจำปีเมื่อเดือนที่แล้วนะคะบอกว่าจะยังคงจับตาดูประเด็นการเข้าถึงตลาดสกุลเงินของเกาหลีใต้ต่อไปค่ะซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญนะคะที่มาขัดขวางการลงทุนจากต่างชาติมานานหลายปี โดยกระทรวงค่ะมีการคัดเลือกสถาบันการเงิน ห้า แห่งนะคะให้เป็น อาร์ เอฟ ไอ ชั้นนำเพื่อมอบรางวัลตอบแทนการมีส่วนร่วมในตลาดอย่างแข็งขันค่ะได้แก่ Deutsche Bank สาขาลอนดอน เค อี บี Hana Bank สาขาลอนดอน Standard Chartered Bank สำนักงานใหญ่ลอนดอน และ State Street Bank และ Trust Company สาขาฮ่องกงและลอนดอนค่ะ
เป็นแนวทางในการพัฒนานะคะตลาดทุนและก็ตลาดเงินของเกาหลีใต้นะคะที่ทางด้านของอีแจมยองประธานาธิบดีคนใหม่นะคะได้มีการระบุว่าจะเดินหน้าฟื้นฟูเศรษฐกิจของเกาหลีใต้ให้เติบโตได้มากยิ่งขึ้นค่ะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ทิ้งท้ายเบรกนี้กันที่ World Round Up นะคะช่วงหน้าค่ะมีการเปิดงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo ที่หาดใหญ่มีธุรกรรมทางการเงินอะไรที่โดดเด่นและมีความน่าสนใจในเรื่องของการเงินและการลงทุนอะไรกันบ้างนะคะนำมาฝากกันค่ะ เจ ดี ดอท คอม และ Ant Group บริษัทในเครือของอาลีบาบากดดันให้ธนาคารกลางจีนเปิดทางสำหรับการออก Stablecoin ที่ผูกกับเงินหยวนใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเพื่อช่วยโอนเงินข้ามพรมแดนได้อย่างรวดเร็วตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยต้นทุนที่ต่ำเพื่อต่อกรกับอิทธิพลที่เพิ่มขึ้นของคริปโตเคอเรนซีที่อิงกับดอลลาร์สหรัฐผลักดันเงินหยวนเป็นที่ยอมรับในระดับโลกจากก่อนหน้านี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จีนสั่งแบนคริปโตเคอเรนซีในประเทศ Counterpoint Research รายงานว่ายอดขาย iPhone ของบริษัท Apple ในจีนไตรมาสที่สองปรับตัวดีขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนถือเป็นการเพิ่มขึ้นครั้งแรกในรอบ สอง ปีสนับสนุนโอกาสพลิกฟื้นธุรกิจของ Apple ในจีนตลาดเรือธงของบริษัทรับอานิสงส์บริษัทอีคอมเมิร์ซลดราคา iPhone สิบหก ในขณะที่ Apple เองได้เพิ่มราคาสำหรับการแลกเปลี่ยน iPhone บางรุ่น ซูซูกิมอเตอร์ผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติญี่ปุ่นขึ้นแท่นเป็นแบรนด์ที่นำเข้ารถยนต์มากที่สุดในญี่ปุ่นด้วยยอดนำเข้า สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบ คันในเดือนมิถุนายนเพิ่มขึ้นกว่า สองร้อยสามสิบ เท่าเมื่อเทียบเป็นรายปีรับแรงสนับสนุนจากรถ เอส ยู วี สอง รุ่นที่ประกอบในอินเดียได้แก่จิมนี่โนแมดรุ่น ห้า ประตูและฟรอนซ์พร้อมเตรียมเพิ่มกำลังการผลิตในอินเดียตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนี้ท่ามกลางแรงกดดันจากประธานาธิบดีทรัมป์ที่อยากให้เพิ่มการนำเข้ารถยนต์ที่ผลิตในสหรัฐ
อยู่กับ Money Today กันต่อนะคะ วันนี้วันแรกค่ะของการจัดงานนะคะ MoneyExpo สองพันยี่สิบห้า หาดใหญ่ Resilient Wealth ค่ะ มีโปรโมชั่นน่าสนใจมากมายเลยนะคะ ติดตามกันค่ะ
เชิญค่ะ
ขนโปรโมชั่นการเงินการลงทุนครบวงจรแบบร้อยแรงมาเสิร์ฟกันถึงที่หาดใหญ่เอาใจพี่น้องชาวใต้กันแล้วนะคะ กับงานมหกรรมการเงินหาดใหญ่ครั้งที่ สิบห้า MoneyExpo สองพันยี่สิบห้า หาดใหญ่ที่ชั้น หนึ่ง และชั้น ห้า เซ็นทรัลหาดใหญ่แห่งนี้ค่ะ โดยในครั้งนี้นะคะได้รับเกียรติจากดรเผ่าภูมิโรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังมาเป็นประธานในพิธีกล่าวเปิดงานในวันนี้ค่ะ
กิจกรรมในวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญ แล้วก็มีความคาดหวังสูงว่าวันนี้ผู้ให้บริการทางการเงินจะเจอกับผู้รับบริการทางการเงิน และเราเกิด transaction เกิดธุรกรรมกันให้มากที่สุด ต่างๆ เหล่านี้เป็นสิ่งที่เราคาดหวัง วันนี้เราลงมาสู่ภาคใต้ เราต้องการให้ภาคใต้เข้าสู่ผลิตภัณฑ์ทางการเงินให้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้พี่น้องประชาชนมากันเยอะ แล้วเราอยากให้ทางแบงก์มีการให้ความรู้ มีการคุยกับพี่น้องประชาชน มีปฏิสัมพันธ์กับพี่น้องประชาชน ทำให้เกิดธุรกรรมให้ได้มากที่สุด
สำหรับงานในปีนี้นะคะ จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Resilient Wealth การสร้างความมั่งคั่งทางการเงินแบบยืดหยุ่นเพื่อความยั่งยืน เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งความพิเศษที่หาดใหญ่ในครั้งนี้ค่ะ เราขนแบงก์ นอนแบงก์ ประกัน บล บลจ กระหน่ำโปรโมชั่นแรงเอาใจพี่น้องชาวหาดใหญ่และภาคใต้ ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบ้านดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สาม เดือน เอ็น พี เอ ลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษดอกเบี้ย Step Up สามเปอร์เซ็นต์ต่อปี สินเชื่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี ดอกเบี้ยต่ำ สามเปอร์เซ็นต์ต่อปี นาน สาม ปี รวมหนี้ไว้ที่เดียวดอกเบี้ยต่ำ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์สูงสุด สอง ล้านบาท ผ่อนนาน สิบ ปี ซื้อประกันในงานรับ iPhone สิบหก Pro Max และ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า และโปรโมชั่นอื่นๆ อีกมากมายค่ะ
มีโปรโมชั่นนะครับเด็ดๆ เช่นนะครับสินเชื่อนะครับสำหรับที่อยู่อาศัยนะครับในอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะครับ แล้วก็บริการประกันชีวิตนะครับ และประกันวินาศภัยจากพันธมิตรชั้นนำนะครับ พิเศษนะครับสำหรับสมัครและชำระเบี้ยประกันชีวิตในงานนะครับ รับบัตรกำนัล สตาร์บัคสูงสุดมูลค่า หนึ่งพัน บาทนะครับ
ตรงนี้เราอยู่ในพื้นที่ภาคใต้นะครับเราอาจจะมีคนที่เป็นคนมุสลิมอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในภาคของเมืองไทยประกันชีวิตเองเนี่ยเราก็มีผลิตภัณฑ์ที่เป็น ชาริยะ อยู่ด้วยนะครับเป็นตะกะฟุนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะให้ประชาชนเนี่ยเข้ามาช่วยดูให้เราดูแลในเรื่องเกี่ยวกับทางด้านประกันทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นคนในศาสนาใดก็ตาม
ขนทัพเงินออม ทั้งสั้น ทั้งปานกลาง และระยะยาวมาฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสงขลาด้วยนะคะ ด้วยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สี่ เดือน เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ เจ็ด เดือน เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ เพื่อการเกษียณ สิบ ปีค่ะ
เรามีของพิเศษที่จะมาตอบสนองกับท่านลูกค้าที่เข้ามาเยี่ยมบูธธนาคารกสิกรนะฮะไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ของสินเชื่อบ้านนะครับสินเชื่อธุรกิจ บัตรเครดิตบัตรเดบิตหรือแม้แต่ลูกค้าที่จะมาเยี่ยมชมทรัพย์รอการขายนะฮะในทุกทำเลของประเทศหรือแม้แต่ในจังหวัดสงขลาเองก็ตามนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
นอกจากผลิตภัณฑ์ด้านการเงินการลงทุนแล้วนะคะ ภายในงานยังมีกิจกรรมสัมมนาให้ความรู้แก่ประชาชนและนักลงทุนผู้เข้าชมงาน โดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญในตลาดเงินและตลาดทุนจัดเต็ม สาม วันตลอดการจัดงานค่ะ พร้อมกิจกรรมสนุกๆลุ้นรับของรางวัลที่ชั้น หนึ่ง และชั้น ห้า ด้วยค่ะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะ กับงานมหกรรมการเงินหาดใหญ่ครั้งที่ สิบห้า MoneyExpo สอ พันยี่สิบห้า หาดใหญ่ จัดขึ้นตั้งแต่วันนี้นะคะ ไปจนถึงวันที่ หก กรกฎาคมนี้ สิบโมงเช้านะคะ ถึง สองทุ่ม ที่ชั้น หนึ่ง และชั้น ห้า เซ็นทรัลหาดใหญ่แห่งนี้ค่ะ หรือว่าใครนะคะที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท MoneyExpo ออนไลน์ ดอท คอม เสาร์อาทิตย์นี้นะคะ พี่น้องชาวใต้ยังไม่รู้จะไปไหน มาเจอกันได้ที่งานนี้นะคะ
นอกเหนือจากนี้แล้วค่ะภายในงานนะคะยังมีงานสัมมนาในหัวข้อที่น่าสนใจอีกมากมายเลยนะคะโดยในวันพรุ่งนี้ค่ะวันเสาร์นะคะจะมีเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกันภัยการเงินรู้รอดปลอดภัยโดยทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะเริ่มต้นกันในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีจนถึง สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะและในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานะคะพลิกวิกฤตพิชิตหนี้กับคลินิกแก้หนี้บายแซมค่ะซึ่งก็จะเป็นหัวข้อนะคะที่เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาหนี้ให้กับทางด้านของผู้ที่ต้องการนะคะจะไปบริหารจัดการหนี้ให้มีประสิทธิภาพอย่างไรนะคะสามารถไปปรึกษาได้นะคะกับทางด้านของแซมแล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทย ในวันอาทิตย์ค่ะเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีจนถึง สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะแก้หนี้อย่างเข้าใจแก้อย่างไรให้ยั่งยืนค่ะหัวข้อสัมมนาต่างๆนั้นนะคะมีไว้รอคุณผู้ชมอยู่นะคะสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถไปปรึกษากันได้พร้อมกันนี้ค่ะธุรกรรมการเงินเด่นๆนะคะหรือว่าโปรโมชั่นแรงๆรวมไปถึงการลงทุนในรูปแบบต่างๆนะคะก็สามารถเข้าไปเดินเที่ยวภายในงานแล้วก็ปรึกษากับผู้ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญประจำแต่ละบูธได้เลยค่ะนี่ก็เป็นภาพนะคะของงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo นะคะที่เปิดที่หาดใหญ่ในวันนี้นะคะงานจะมีไปจนถึงวันอาทิตย์นี้ค่ะเชิญชวนทุกๆท่านนะคะที่อยู่ในพื้นที่หาดใหญ่และก็ภาคใต้ไปร่วมงานกันค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามความเคลื่อนไหวอื่นๆที่น่าสนใจกันต่อค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ตามข่าวกันต่อเลยนะคะกับ Money Today ค่ะ มาดูความเคลื่อนไหวน่าสนใจกันต่อนะคะ โดยเฉพาะการส่งเสริมเรื่องการเงินที่ยั่งยืนด้วยนะคะ จากทางไทยพาณิชย์ค่ะ ล่าสุดเลยนะคะ ธนาคารไทยพาณิชย์นั้นได้มีการสร้างสถิติค่ะ มีการสนับสนุนนะคะ การเงินยั่งยืนทะยานสู่ หนึ่งจุดแปด แสนล้านบาทเลยค่ะ โดยทางคุณกฤษจันทโนทก ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ เปิดเผยนะคะบอกว่าไทยพาณิชย์ตอกย้ำความมุ่งมั่น สนับสนุนการดำเนินงานด้านความยั่งยืน ตามแนวคิดอยู่อย่างยั่งยืน Live Sustainably ทุบสถิติการให้สินเชื่อและการออกหุ้นกู้เพื่อความยั่งยืน Sustainable Finance ภายใต้วงเงินสะสมรวมกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาท ภายในระยะเวลา สอง ปีครึ่ง หรือว่าตั้งแต่ สองพันยี่สิบสาม นะคะ ถึง หก เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะซึ่งสูงกว่าเป้าหมายเดิมที่ตั้งเอาไว้ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทในช่วง สาม ปี นับตั้งแต่ปี สองพั พันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบห้า ค่ะ โดยธนาคารนะคะเดินหน้าดำเนินการเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ไขปัญหาโลกร้อน สะท้อนกลยุทธ์และความมุ่งมั่นของกลุ่มบริษัท เอส ซี บี เอ็กซ์ ซึ่งเป็นสถาบันการเงินแห่งแรกและแห่งเดียวของไทย ที่ผ่านการรับรองการตั้งเป้าหมาย Net Zero ภายใต้มาตรฐาน Science Based Target Initiative เอส บี ที ไอ ในช่วงปลายปีที่ผ่านมาค่ะ โดยตลอดระยะเวลา สอง ปีครึ่งที่ผ่านมานะคะ ธนาคารนั้นมุ่งดำเนินการใน สาม ด้านสำคัญค่ะ ได้แก่ ข้อแรกนะคะ การกำหนดกลยุทธ์การลดคาร์บอนในภาคธุรกิจสำคัญ Sectoral Decarbonization Strategy ข้อที่ สอง ค่ะ การออกแบบผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ตอบโจทย์ด้านความยั่งยืนของลูกค้าแต่ละกลุ่ม และข้อที่ สาม นะคะ บทบาทการเป็น partner ด้านความยั่งยืนที่แท้จริงให้กับลูกค้า สะท้อนความมุ่งมั่นนะคะ ในฐานะของผู้นำด้านการเงินที่ร่วมขับเคลื่อนภาคธุรกิจไทย เปลี่ยนผ่านสู่แนวทางการดำเนินงานที่สอดคล้องกับหลัก อี เอส จี และเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของประเทศค่ะ
ทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะเดินหน้าสนับสนุนละค่ะให้การเติบโตของประเทศไทยนะคะสามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืนค่ะเป็นทิศทางของการเติบโตตามกระแสโลกด้วยนะคะไปติดตามกันต่อค่ะเรื่องราวของการเดินทางท่องเที่ยวกันบ้างดีกว่าหลายคนน่าจะอยากจะเข้าโครงการนี้นะคะเที่ยวไทยคนละครึ่งค่ะซึ่งวันเสาร์วันอาทิตย์นี้เขาจะเปลี่ยนช่องทางนะคะในการที่จะลงทะเบียนใหม่หลังจากที่ลงทะเบียนในช่วงระยะเวลาวันสองวันที่ผ่านมาบางคนบอกไม่ประสบความสำเร็จบางคนประสบความสำเร็จแล้วก็กังวลใจว่าไอ้ที่ลงไปเนี่ยมันจะยังอยู่หรือเปล่านะคะล่าสุดค่ะทางด้านของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะคุณสรวงศ์ค่ะระบุบอกว่าตอนนี้เตรียมย้ายการลงทะเบียนค่ะไปอยู่ในแอปทางรัฐแล้วค่ะคุณสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเปิดเผยว่าเตรียมปิดการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เที่ยวไทยคนละครึ่งและแอป
ค่ะ
Amazing Thailand ภายในวันนี้ค่ะโดยจะให้ย้ายไปลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐแทนนะคะหลังจากมีปัญหาระบบการลงทะเบียนและการเข้าใช้งานตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นปัญหาในการยืนยันตัวตนผ่านไทย ไอ ดี ที่มีความขัดข้องนะคะระบบค่อนข้างสับสนค่ะดังนั้นสำหรับผู้ประกอบการและประชาชนนะคะตอนนี้ขอปิดเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 เที่ยวไทยคนละครึ่ง ดอท คอม และแอปพลิเคชัน Amazing Thailand เพื่อแก้ไขและอาจจะนำเอาแอปพลิเคชันทางรัฐมาใช้ในการยืนยันตัวตนทำให้โอกาสในการลงทะเบียนนั้นเร็วขึ้นค่ะซึ่งปัจจุบันนะคะมีคนเข้าถึงระบบจองสิทธิ์แล้วประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านคนแต่มีคนใช้สิทธิ์ทำการจองที่พักสำเร็จประมาณ สองหมื่น กว่าคนเท่านั้นโดยโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งจะไม่เหมือนครั้งก่อนๆนะคะการลงทะเบียนคือการลงทะเบียนเพื่อขอใช้สิทธิ์แต่สิทธิ์ ห้าแสน สิทธิ์จะถูกใช้และหมดไปต่อเมื่อมีการจองโรงแรมและจ่ายเงินเท่านั้น โดยเหตุผลที่ต้องสร้างแอปพลิเคชันใหม่ขึ้นมาเพื่อลงทะเบียนเนื่องจากว่าโครงการเดิมเนี่ยทำมาทั้งหมด ห้า เฟส การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยไม่มีฐานข้อมูลนักท่องเที่ยว หรือว่าลูกค้าอยู่ในมือเลย เพราะครั้งที่แล้วใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังของธนาคารกรุงไทย ดังนั้นททท.จึงจำเป็นต้องทำแอปพลิเคชันใหม่เพื่อเก็บข้อมูลนักท่องเที่ยวไทยค่ะ และจะนำไปใช้ในโครงการต่อไปในอนาคตค่ะ
ย้ำชัดๆกันอีกทีนะคะ เที่ยวไทยคนละครึ่งผ่านทางแอปทางรัฐเท่านั้นนะคะ นับจากวันนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ ใครลงไปแล้วไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ใครไม่ลงดูแอปทางรัฐเป็นหลัก รวมถึงยังลงทะเบียนได้ต่อเนื่องเพราะว่าสุดท้ายแล้วสิทธิ์เนี่ยจะตัดก็ต่อเมื่อท่านจ่ายตังค์สำเร็จเรียบร้อยแล้วเท่านั้นค่ะ
ค่ะนี่เป็นข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะสำหรับพี่น้องในพื้นที่ภาคใต้และหาดใหญ่ อย่าลืมไปเที่ยวงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo กันค่ะ ที่เซ็นทรัลหาดใหญ่นะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ